สวัสดีครับ พบกันกับผมสุทัศ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับ ครับพ่อพ่อกันมื้อนี้ส่วนญาติพี่พี่น้อง ฝึกนิ้ว ไล่โน้ตเพลงอยากฟังซ้ำเป็นท่อนขึ้นหรือท่อน intro นะครับ สั้นๆครับ มาเข้ามาเคียงสายครับก่อนอื่น สายล่างมี สายกลางล่า สายเทิงสายสามมี ร่วมเป็นมีลามี ครับผม ผมสิขอเล่นน้ำรองไปก่อนจักรอบนะครับ อยากฟังซ้ำ กะประมาณนี้นะครับ มาเฮามาเอาตัวโน้ตกันเลยครับผม แถวแรกครับ ลาทีโด มีโดทีลาซอนลา เอาไหมครับ ลาทีโด มีโดทีลาซอนลา ครับผม แถวสอง แถวหนึ่งกับแถวสองคือกันครับ ผมขอแนะนำว่า เฮาเอานิ้วโป้สูดลงมาข้างหลังนะครับ มันจะค่อยลงมาปีใดเนาะครับคันเฮาบ่เอานิ้วโป้ออกมามันจะเป็นจังซี่มันมันสิบ่ถึงนะครับ เฮาใส่นิ้วก้อยก็ได้หรือใส่นิ้วนางก็ได้นะครับ ลงมา ลงมาข้างล่าง เอาไหมครับ ลาทีโดมีโดทีลาสอนลาสองเทื่อครับ ครับ ต่อไปเป็นแถวที่สามครับ ลาที่ละสอนลา เข้าไล่ลงมาเลยครับซอนลาทีโดเล มีฟาซอนลาที ครับ ให้เฮาเอานี่ซี่นี่ มากด ช่องซ่อน นิ้วกลางกดช่อง ลา นิ้วนางกดช่องที่ ซอนลาที่นะครับ เฮาสิเล่นลาที่ละซอนลา เป็นลูกฝึกได้ดีมากๆนะครับ ลาทีลาไม่ตัวครับลาที ลาที่ลาซอนลา เอาจากสามเทื่อครับ ครับเอาไหมครับ ลาที่ลาซอนลาแล้วก็กอน้ำ อีกเทื่อนึงครับ อีกเทื่อนึง บาดที่นี่ เขา จับลักษณะเก้าสูตรขึ้นมา นิ้วซี่อยู่ช่องเล่ ครับ นิ้วกลางอยู่ช่องมี ครับ เอานิ้วก้อยก็ได้ครับ เอานิ้วก้อยให้ใส่นิ้วผู้ใดนิ้วนี้ถึงก็ได้นะครับแต่ว่าใส่นิ้วก้อยก็ดี มีซ่อนมี เลมี มีซ่อนมีเลมี จากสามเทือครับ เป็นลูกฝึกได้ดีมากๆนะครับเขากอไปน้ำเนี่ย กอบาดจบครับ เริ่มไหมครับ ลาที่ลาซอนลาแล้วก็กอน้ำ อีกเทียนึงครับ ยาวขึ้นมา อีกเทียนึงครับ ครับต่อไปเป็นแถวที่สี่แถวสุดท้ายครับ เนี่ย แถวที่สี่ก็คือกันกับแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองเลยครับ บาดสิจบ เขาก็มาจับตัวนี้ นี่คือ A minor ใน หนึ่งสองสามสี่ เขาเอาหนึ่งสี่กด สายหนึ่งแล้วใส่ นิ้วกลางกดสายสองแล้วก็ใส่นิ้วนางกดสายสามเป็นขั้นบันไดเลยครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเป็นขั้นบันได กดลงแน่นๆ ไม่ไม่สิเก็บมือครับ นี่คือ A minor ครับ แน่นอกเรื่องไปเรียบาทที่นี่ ขอโทษครับ มา เอาไม้อีกเทื่อนึง น่าได้แล้วครับสี่แถวสั้นๆครับ บัดที่นี่เฮาได้แล้ว เฮามาเล่นข้างเทิงนำใส่โน้ตตัวเก่าแล้วครับ มังหันเสียงแหลม สายหนึ่งหมดเลยครับมังหันบัดที่นี่เฮามาเล่นทางเทิงนำ ลาทีโดมีโดทีลาสอนลา ลาสายสามครับสายสามช่องที่สาม เอาไหมครับ ต่อไปแถวที่สองก็คือกันกับแถวที่หนึ่งครับ ต่อไปเป็นแถวที่สามครับ ลาที่ละสอนลา เอาไหมครับแถวที่สาม ต่อไปมี มีมีส้นมีเหลมี ครับแถวสามเอาไหมครับ เอาหนึ่งสองสามต่อกันครับ แถวที่สี่ก็คือกันกับแถวที่หนึ่งครับ บาทเฮามาลง A minor กับมาลงตัวนี้ครับนี่ A minor ครับ A minor นอกนี่ ช่องที่สาม สายที่สอง สายที่สองช่องที่สามเอานิ้วสี่กด แล้วก็ตามด้วย สายที่สามช่องที่สี่ วัฒนะจังสั้นเอานิ้วนี้กับนิ้วนี้ก็ได้ครับนึกสิเอานิ้วนี้กับนิ้วนี้ก็ได้ ผมขอใส่นิ้วนี้นะครับ มาเอาไหมครับ นั่น A minor นอก A minor ใน นี่คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจากเพื่อนร่วมทางเนาะครับเฮาบ่ต้องคิดหยังหลายคือแต่ว่าผมเอาตัวโน้ตมาฝาก ตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างมองตอบคอมเมนต์นะครับ ที่แถวสั้นๆครับ มาลบทบทวนอีกเทีนึงนะครับ อย่าลืมนะครับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่าง หรือมองตอบคอมเมนต์นะครับ สำหรับวิดีโอของผม สิมีอยู่ทั้งหมด <coughs> ประมาณ สี่ร้อยวิดีโอ ให้เฮาเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าสุทัศน์ ศรีวัฒนา แล้วมันขึ้นวิดีโอขึ้นมาเฮาปัดจากข้างล่างขึ้นข้างเทิงเฮาสามารถเลือกฝึกได้ ตามใจมักตามใจชอบโดยบ่ต้องเสียอีหยังนะครับถ้าถือใจเฮาก็กดถือใจ กับกดติดตามการกดถือใจนี่เป็นการให้กำลังใจในการจัดทำคลิปต่อไป การกดติดตามประโยชน์ของการกดติดตามก็คือคันออกวิดีโอใหม่ๆต่อจากนี้ไปหรือข่าวสารดีๆสำหรับผมจากผมก็สิมาขึ้นโทรศัพท์เฮาเลยโดยบ่ต้องค้นหายากนี่คือข้อดีของการกดติดตามแล้วบัดที่นี่การแชร์ ถ้าเฮาพอใจว่าเออละเฮาสิแชร์ไปให้หมู่ให้น้องให้นุ่งฝึกนำกันนี่เฮาแชร์ให้แล้วก็ส่งให้เพิ่นการแชร์ก็คือการ ให้ผู้อื่นรู้จักนำ ให้ฝึกนำฝึกนำกันไปเป็นการได้บุญได้กุศลนำกันเนาะครับเนาะ ครับสำหรับวิดีโอของผมอย่าลืมนะครับ บ่แม่นการสอนแต่อย่างใดทั้งสิ้น ส่วนกันมาฝึก เป็นการแชร์ประสบการณ์ ฝึกผู้เดียวมันบ่ม่วนครับออกจากนี้ไปผมก็เข้าไปใน YouTube ก็ไปหาอันใดพอเล่นได้ก็ไปศึกษานำครูบาอาจารย์ของเพิ่น คลิปของอาจารย์ใดที่เพิ่นลงบ่สามารถเอ่ยนามในที่ใดก็ขอขอบบุญขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ลงมาฝึกได้แล้วก็เอามาลง มาส่วนพี่น้องฝึก ครับบ่ต้องเสียหยังครับ มีแต่กดถือใจกับกดติดตามให้กันเท่านั้นเป็นขวัญกำลังใจในการจัดทำอยู่ผู้เดียว คันบ่เฮ็ดจังซี่ได้บ่ได้ก็ฝึกอยู่เฮียนผู้เดียวคันเฮ็ดจังซี่หนึ่งเฮาได้ถ่ายรูปเจ้าของได้อัดวิดีโอเจ้าของลองเบิ่งเด้อครับ เล่นถ่ายรูปอัดวิดีโอเจ้าของแล้วแล้วมาเบิ่งเจ้าของสิหัวเราะส่ำใด <laughs> บ่ต้องไปเบิ่งแต่ของผู้อื่นหลายเบิ่งเจ้าของนำแน่ หัดเว้นเถอะ เบิ่งเออถ่ายถ่ายผู้เดียวล่ะครับหันหน้าใส่เจ้าของโทรศัพท์เฮาอยู่ผู้เดียวเว้าอยู่ผู้เดียว คนอื่นผ่านไปผ่านมาเขาก็ว่าบ่ปกติล่ะ บ่เว้าอยู่ผู้เดียวหัวอยู่ผู้เดียวครับบ่เป็นหยังครับ ฝึกอัดวิดีโอเจ้าของอัดแล้วเฮาก็มาเบิ่งบุคลิกเจ้าของว่าเฮาเว้าไปน่ะถูกบ่จังของผมลักษณะของผมที่ลงไปทุกวิดีโอนะครับ สิ่งใดผิดก็อย่าเอาไป ให้รับไปแต่สิ่งดีๆ สิ่งใดผิดสิ่งใดบ่ถูกเฮ็ดลงไปบ่ถูกหรือบ่ถูกใจญาติพี่น้องทุกท่านผมก็ขอรับผิดชอบผู้เดียวแล้วก็ขอโทษขออภัยนะครับ เพราะว่าบ่แม่นเป็นการสอนเป็นการส่วนกันมาฝึก เป็นการฝึกร่วมกันนะครับบ่บ่แม่นเป็นการสอนแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งว่าน้องนุ่งลูกหลานผู้สิเอาไปไปเล่นเพื่อการประกวดชั้นขันแข่งนั้นผมบ่แนะนำให้เบิ่งของผมบ่ดอก เพราะว่าของผมมันก็ฝึกฝึกแบบ แบบบ้านๆแหมครับ หลักการอีหยังบ่หลายเฮ็ดแบบง่ายๆเฮ็ดถูกแน่บ่ถูกแน่ก็ว่าไปครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่า ขอให้เคียงให้มันถูกเขาเราขวดหนึ่งเราขวดหนึ่งดีดไปโลดพิณในมือเฮาบ่ผิดเพิ่นว่าสำคัญว่ามันสิม่วนหน่อยหรือม่วนหลาย นั่นล่ะครับ ผมก็ได้ตัวนั้นล่ะมาจังค่อยกล้าดีดอยู่ซุมื้อนี้คันคิดว่าให้มันตรงเป๊ะแล้วจังค่อยไปดีด ผมว่าศาสตร์นี้ผมบ่ได้ดีด <laughs> ดีดโลดครับพิณในมือเฮาอีกอย่างหนึ่งนะครับเฮาซื้อมาแพงๆบ่กล้าเล่นกับบ่เล่น แขวนไว้ฝามือใส่กล่องไว้บ่ดังพิณบ่ดังครับอยู่จั่งซั้นล่ะครับ สายขึ้นสนิมหมดยามนั้นว่าอยากอยากซื้อแต่ตัวแพงๆเสียงดีๆหากแต่ว่าบ่เอามาเล่นจักเที่ยบ่เป็นครับ เอามาเลยครับ ขอให้เคียงให้มันถือเราขวดหนึ่งใส่เลยครับผู้เดียว ดีดไปเลยคิดพ้ออันใดดีด เบิ่งของครูบาอาจารย์ผู้ใดเพิ่นแนะนำมาเพิ่นเฮาเข้าไป YouTube เบิ่งนำก้นเพิ่นครับลองเบิ่งลองเบิ่งบ่มีหยังเสียหายครับ ขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ ศรีวัฒนาเพื่อนเพื่อนร่วมทางครับผมโชคดีครับ